แน่นอนว่าช่วงนี้โอ้โหมีเรื่องปวดหัวเยอะจังเลยเรื่องเครียดๆในบ้านเมืองเราอย่าลืมนะคุณผู้ชมต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะอย่างบางทีเนี่ยหลายๆคนบอกว่าในออฟฟิศทำไมแอบนอนกลางวันล่ะเธออู้งานหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่
ค่ะ อืม
Power Nap การงีบหลับ ยี่สิบ นาทีเนี่ยทำให้คุณสดชื่นและมีแรงทำงานยิ่งกว่าเดิมนะคะติดตามพร้อมกันกับซินนี่ในเชื่อหมอค่ะ
เชื่อหมอ
จินนี่ จินนี่ จินนี่ทำไมมาแอบนอนหลับอู้งานหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หนูไม่ได้อู้นะคะ หัวหน้าหนูแค่ Power Nap งีบหลับ ยี่สิบ นาที ช่วยให้กระปรี้กระเปร่าขึ้นได้นะ
ใช่เหรอ นอนกลางวันนี่นะ คิดว่านอนกลางวันจะยิ่งทำให้ง่วงซะอีก
หลายคนที่แบบรู้สึกอ่อนเพลียแล้วอยาก nap ระหว่างวันนะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าการ nap ระหว่างวันนะคะ มันก็จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียด หรือว่าคอร์ติซอลลงมาได้นะคะทำให้เราสดชื่นขึ้น การ Power Nap ระหว่างวันนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็จะทำให้ช่วยฟื้นฟูสมอง ให้เรากระปรี้กระเปร่าได้มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ เชื่อหมอนะคะ แต่ก็ระวังนิดนึงว่าก็ไม่ควร nap นานเกินไปนะคะ แนะนำว่าไม่ควรเกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าบางคน nap เป็นชั่วโมงเนี่ยจะทำให้ตอนกลางคืนเรานอนได้ยากได้เหมือนกันค่ะ บางคนถ้า nap นานไปก็จะยิ่งแบบตื่นมาก็จะมึนๆงงๆ
ถึงว่าอยู่เมื่อวานนี้ตอนประชุมแหมดูจินนี่มีพลังชนะ
ก็นี่แหละค่ะ หนูมีเคล็ดลับ Power Nap ยี่สิบ นาทีไง บอกแล้วหัวหน้าไม่ได้แอบอู้นะคะ
จริงปะ ดีละมีพลังแล้วใช่ไหมงั้นช่วยประชุมแทนพี่บ่ายสองด้วยนะที่ชั้นหนึ่งนะเออไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่จะได้แบบ power nap ดวงแล้วล่ะไปไปไปเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยบ๊ายบายอืม
อ๋อโอเคค่ะ หัวหน้านอนให้สบายนะคะ
เออน่ะสบายอะ
เชื่อหมอ
นี่แหละค่ะอย่านอนนานเกิน ยี่สิบ นาทีนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเหนื่อยนะเดี๋ยวจะเหนื่อยแทนที่จะสดชื่นนะคะ
ค่ะ มันเผลอตรงนี้แหละ พอ ยี่สิบ นาทีผ่านไปนาฬิกาปลุกแล้วกด ขออีกนิดนึง ขออีก สิบ นาที ขออีก สิบนาที
เออคุณหมอบอกว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีกำลังพอดีนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ